สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน นี่คือที่หลังบ้านที่เล่าให้ฟังตะกี้นะคะ ว่าเป็นทะเล ที่ว่าคนเข้ามาเที่ยวกันพวกเยอรมนี ฝรั่งเศส แล้วก็ดาวส์ลอนที่เข้ามาเที่ยวกันนี่คือทะเล เป็นทะเล ช่วง ตอนนี้ประมาณสัก เที่ยงนะคะ นี่คือทะเลที่หลังบ้าน ที่เราอยู่ ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเยอะเพราะมันติดกับโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า ช่วงนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยโอ้โหแขกเยอะมากเลย เป็นที่ท่องเที่ยว ที่สวยจริงๆที่เราอยู่ เห็นไหมคะ จะมีเรือ มี ที่เขาดำน้ำด้วย เดี๋ยว สักพักจะเดิน ไปถ่ายให้ทุกคนดู นะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือทะเลหลังบ้านที่เราอยู่ หวังว่าทุกคนคงได้เห็นว่าที่ ฮอลแลนด์ ก็น่าเที่ยวเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าเออที่ฮอลแลนด์ก็มีสวยๆสวยงามจริงๆเลยเหมือนกัน แต่ที่ทะเลเขาสะอาด ไม่มีสกปรกเหมือนที่บ้านเรา นะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนๆ อยากจะมาทำวิดีโอให้ดูนิดนึง โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีค่ะ